สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีพี่น้องเนาะค่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนตอนเช้าฮ้อนแต่เช้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ต้องใส่พัดลมตั้งแต่เบิดคืนสอดแจ้งยามมื้อเช้ามากก็ยังใส่อยู่พี่น้อง บ้านพี่น้องฮ้อนคือบ้านแม่ครัวบ่ เอาผู้ถือเลขดีใจนำ ผู้บ่ทันได้ถือเฮาก็สู้กันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้สู้สู้กันต่อไป อ่ะ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ ทุกสำนัก ทุกเซียนต่างๆที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัว เนาะค่ะพี่น้อง ที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัว ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ พิจารณานะคะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่าสิเป็น อ่าบ่ว่าสิเป็น เลขวิ่งเลขเด่นเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะมารวบรวมกับทุกอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดมีออกอ่ะ เข้าก็หลายหลุดก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะผู้หลุดก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เดินก็เดินต่อผู้หลุดก็เดินต่อคือเก่าเพราะว่าหวดนี้หลุดงวดหน้าเข้า อ้าวเฮาก็ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เทียเพิ่นสิเฮ็ดแนวทางออกมาให้เฮาได้กะ ใส่ความคิดหลายเติบอยู่พี่น้อง อืม แล้วก็สมุดปากกาเพิ่นพร้อมพุ่นละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ผู้ใดได้ก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่ทันได้ก็สู้ต่อ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับเซียนต่างๆที่เข้าสำหรับอาจารย์ต่างๆที่เข้า แม่ครัวกสิฝ่าวเอามาลงต่อเด้อค่ะพี่น้องเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะพิจารณากันต่อไป เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้รอหลักสิบ แม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้ออื่น แม่ครัวจังสิเฮ็ดสูตรลงให้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลงสูตรเดินดีเนาะค่ะพี่น้องสูตรเดินดีแล้วก็ผู้ใดเป็นแฟนคลับเนาะค่ะแฟนคลับแม่ครัวผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวสิได้รู้ว่าหวยซองบาทเดียวนี่ ของคนหลังเขานี่ ตัวเดียว บนเนาะค่ะเนาะเป็นได้ที่หน่วยสิบบ่ได้แท้มาได้เทิงหลักหน่วยเทิงหลักร้อยพี่น้อง <laughs> มาคักมาเนี่ยหกหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวกะหลายคอมเมนต์ว่าหกดับกะหลายคอมเมนต์ว่าสองตาย เอา แล้วแต่สิคอมเมนต์ไปแล้วแต่สิคอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความคิดไผมันบ่คือกัน ผลออกมากะสองกะเดินหกกะยังมาสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ากะสูตรดับนี่กะบ่น่าสิมันบ่ไว้ใจปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวเฮาได้สูตรดับนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นท่า เอาเฮามาเบิ่งนำกันบาดนี้ หวยซองบาทเดียว เนาะค่ะพี่น้องเนาะหวยซองบาทเดียว สายด่วนจากคนหลังเขาให้มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หวยซองบาทเดียว สายด่วนจากคนหลังเขาผู้ใดเบิ่งส่องแม่ครัวสิเห็นเด้อค่ะพี่น้องเนาะวิ่งบนเม็ดเดียว ได้สองต่อ ผู้ใดวิ่งหกงวดเมื่อกี้นี่ผู้ใดวิ่งหกได้สองต่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหกหลักร้อยหกหลักหน่วยเอารอบนี้จะ เด่นมาตัวไหนไปดูด้วยกันเด้อค่ะสำหรับคนหลังเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หวยซองบาทเดียวแต่ว่าหาซื้อตามท้องตลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำซ่องน้ำ ถ้าว่ามันถือนี่หาซื้อตามท้องตลาดบ่ได้เด้อพี่น้อง คิดเบิ่งคักๆสิไปหาซื้อหม่องใดหวยซองบาทละบาทนี่ผู้ใดก็มีได้เงินบาท แต่ว่าไปซื้อหวยซองของคนหลังเขาบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งที่ช่องแม่ครัว ซื้อที่ช่องแม่ครัวเด้อค่ะ บาทเดียวค่ะ ตามได้ที่ช่องแม่ครัวแล้วก็มาซื้อที่ช่องแม่ครัวได้เด้อค่ะซ่อง ซองละบาทเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคนหลังเขาอะมาตามต่องวดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปดูตัวเลขแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าไปเบิ่งนำกัน อ่ะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะวันที่สิบหกมีนาคม วันที่สิบหกมีนาหวยซองบาทเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนจากคนหลังเขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบนตัวเดียวหกแต่ว่ามาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามาสองตัว หกสองหก หกสองหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะหกสองหกมาผู้ใดวิ่งหกได้สองต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคนหลังเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวรอบนี้สิเป็นตัวใดพี่น้องมาตามแนวทางนำกันเนาะค่ะ หนึ่งเมษายนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอบนี้จะเป็นหนึ่งเมษายน หกเจ็ดเด้อค่ะเอา ให้พี่น้องโชคดีใส่สงกรานต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อบาดนี้รอบนี้เฮา แตกใส่สงกรานต์เลยเด้อค่ะ หวยซองบาทเดียว อืม สายด่วนจากคนหลังเขา จากคน อ่ะพี่น้อง สายด่วนจากคนหลังเขาเด้อค่ะเด้อ เอาวิ่ง วิ่งบนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บนบนตัวเดียว มาแล้วสายด่วนจากคนหลังเขาเพิ่นว่านะวิ่งบนตัวเดียว เอาผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวก็สิเห็น แปลกๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปลกๆ หวยซองบ่มีราคาก็มี หวยซองละบาทก็มีแต่ว่า ย่าทำคลิปอยู่ลูก อ้าว วิ่ง มาตัวเก่าตัวเดิมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซ้ำกันกับอันหลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องเดินตัวเก่าตัวเดินเดิม เอาอันนี้ก็เดินตัวเก่าตัวเดิมเป็นได้ที่หน่วยสิบเด้อค่ะบน อ่ะสายบนเฮา สายบนเด้อค่ะนี่ค่ะงวดที่แล้ว เด่นมากที่หก ออกสองหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง นี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะออกสองหกหกสองหกผู้ใดวิ่งหกได้สองต่อเด้อค่ะพี่น้องงวดที่แล้วสำหรับคนหลังเขาเด้อค่ะ อ้าวรอบนี้คนหลังเขาจะเดินต่อหรือไม่ อ่าเม็ดเดียว บนเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ หวยซองบาทเดียวหาซื้อตามท้องตลาดบ่ได้ ซื้อได้ที่ช่องแม่ครัวเนาะค่ะ บาทเดียวซื้อได้ที่ช่องแม่ครัวคนหลังเขาเด้อค่ะ อ่ะเบิ่งได้ที่ช่องแม่ครัวช่องเดียวเด้อค่ะพี่น้องนะ ตามต่องวดเนาะค่ะคนหลังเขาเอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ รอจับ จับใส่หน่วยสิบ อ่ามีหลักหน่วยหลักสิบมาจับใส่เด้อค่ะ ผู้ใดได้สิบมามาจับใส่ผู้ใดได้หน่วยมามาจับใส่หกเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตามให้เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ